วันนี้ป้าเล็กก็จะมาชงเมนูเย็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์วันนี้ป้าเล็กจะมาชงกับเครื่องชง Canvas แล้วก็เครื่องบดกาแฟ SC60 สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับป้าเล็ก Oriental Coffee กันอีกแล้วนะ วันนี้ป้าเล็กก็จะมาชงเมนูเย็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์วันนี้ป้าเล็กจะมาชงกับเครื่องชง Canvas แล้วก็เครื่องบดกาแฟ SC60 เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำก่อนว่าวัตถุดิบของเรานะมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือมีกาแฟ กาแฟของป้าเล็กเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ 6 นะคะ เป็นผสมอาราบิก้ากับโรบัสต้าผสมกัน หรือว่า extra strong นั่นเอง แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นนมผสม นมผสมก็จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ที่นี่ใช้ของทีพอตนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูเย็นในสูตรแก้ว 22 ออนซ์เราก็จะมาเริ่มแก้วแรกกันก่อนเลย เราจะทำเอสเปรสโซ่เย็น เราจะดึงน้ำกาแฟมา 5 ออนซ์เดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันเลยเนาะตามมาเลย เราก็จะใส่ด้ามชงเข้าไป แล้วก็เอาแก้วมาลอง เราจะดึงน้ำกาแฟมา 5 ออนซ์เรากดเป็นปุ่มที่เราตั้งไว้ 2 ออนซ์เลย เพราะว่าเครื่องตัวนี้เราสามารถ ตั้ง 1 ออนซ์ 2 ออนซ์ได้เลย ระหว่างที่เราสกัดน้ำกาแฟอยู่ เราก็เตรียมแก้วมา เราจะใส่นมผสม 2 ออนซ์มีแก้ว 2 ออนซ์ไหม ได้น้ำกาแฟมาโอ้ 5 ออนซ์แล้วเรียบร้อย เราได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่นมผสม 2 ออนซ์ เราจะใส่ทีละ 1 ออนซ์ 2 ครั้งก็ได้อันนี้ 1 ออนซ์นะ ใส่ลงไปในแก้ว 22 ออนซ์นี้เลย ใส่ลงไปแล้วก็ม้วนแก้วเก็บแบบนี้ได้เลย ที่เหลือเราก็ใส่น้ำกาแฟไปเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากัน พยายามคนนมกับน้ำกาแฟให้เข้ากันก่อน เขาจะได้ผสมกันเดี๋ยวเวลาเราลูกค้าจุ่มหลอดดูดไปจะได้อร่อยเลย จะได้ไม่มีนมติดอยู่ก้นแก้ว บางคนยังคนไม่ละลายเลย นมติดอยู่ก้นแก้ว แล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็ง พอเราคนละลายแล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งได้เลย ปิดฝาได้เลย เราก็จะได้เอสเปรสโซ่เย็นมาแล้ว เอสเปรสโซ่เย็นแก้วแรกของเรานะคะ ต่อไปเราจะมาทำเป็นอเมริกาโน่เย็นก็คือ เราก็จะมาทำน้ำกาแฟก่อน อเมริกาโน่เย็นของเราในสูตรแก้ว 22 ออนซ์เราจะดึงน้ำกาแฟมา 4 ออนซ์ค่ะ ก็ทำไปสิบอกใครอะ ก็ทำกาแฟ มือจับเครื่องไว้ดันเข้าหากัน เราจะเอาน้ำกาแฟ 4 ออนซ์ เรารอน้ำกาแฟมา4 ออนซ์ เราได้น้ำกาแฟมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมความหวานคือหวานน้อยของโอเรียนทัลก็คือใส่ประมาณ 0.5 ใส่แค่ครึ่งออนเรียกง่ายๆก็คือเอาง่ายๆครึ่งออนก็คือ 0.5 ใส่ลงไปในกาแฟเลยเพราะว่าน้ำกาแฟเรายังร้อนอยู่เขาจะได้ละลายง่ายแล้วที่เหลือเราก็เติมน้ำเปล่าให้ถึง8 ออนเลย เพราะว่าของเหลวในแก้วนี้ต้องได้8 ออนเขาถึงจะเต็มแก้ว22 ออนเราก็คนให้น้ำเชื่อมกับน้ำกาแฟละลายสักนิดนึงเข้ากันคนให้น้ำเชื่อมแตกละลายให้ดีก่อนเขาจะได้ไม่จับเป็นก้อนแล้วเราก็ตักน้ำแข็งมา1แก้ว เมนูอเมริกาโน่เย็นเนี่ยคือง่ายสุดและทำง่ายด้วยเทน้ำกาแฟใส่ลงไปในแก้วเลยแล้วอาจจะเอาช้อนจิ้ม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 ลงไปนิดนึงเพื่อเขาจะได้ลงไปจะได้ไม่ติดก้อนน้ำแข็งข้างบนได้เทลงง่ายๆอ่ะ คนๆด้วยที่เหลือเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ปิดฝา แอดมินชอบว่าป้าเล็กพูดเนอ ปิดฝาให้เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะอเมริกาโน่เย็นหวานน้อย เมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูคาปูเย็นคาปูเย็นเราก็ต้องมาทำฟองนมกันก่อนเดี๋ยวจะปั๊มฟองนมให้ดูนะว่าเราจะทำยังไงวิธีที่ง่ายที่สุดเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าป้าเล็กจะทำยังไงนี่เหยือกปั๊มฟองนมของเราขนาด 400 ml นะก็คือเหยือกต้องเย็นแล้วก็นมเย็นแต่ป้าเล็กเทนมใส่ไว้แล้วประมาณครึ่ง pitcher แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปั๊มกันให้เกิดฟองเหยือกเนี้ยเย็นนมเย็นใส่ฝาปิดเข้าไปแล้วก็ดึงแบบนี้เลยค่ะดึงสัก 5-6 รอบประมาณนี้ ไม่เกิน10 รอบก็น่าจะเกิดฟองแล้วเนี่ยเขานืดแล้วแสดงว่าเขาเกิดฟองขึ้นแล้ว อันนี้ก็คือวิธีทำฟองนมสำหรับคาปูเย็นบางคนก็อาจจะมีเป็นก้านปั่นไฟฟ้าหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็คือวิธีนี้ป้าเล็กชอบง่ายสุดเร็วสุด ทำมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราแช่ถังน้ำแข็งไว้ก่อนเนาะฝากไว้ก่อน โอเคค่ะเราก็ได้เอานมที่เรา steam เมื่อกี้นี้ที่เราปั๊มฟองนมเมื่อกี้นี้ไปแช่เย็นไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาทำน้ำกาแฟกันคาปูเย็นเราจะดึงน้ำกาแฟออกมา4 ออนค่ะ แล้วก็บดกาแฟออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟมา4 ออน ระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟเราก็มาเตรียมนมผสมของเราได้เลยความหวานปกติของโอเรียนทัลก็คือสูตรแก้ว22 ออนใส่นมผสมไป2 ออนป้าเล็กก็จะเทนมรอเลยนะอ่ะ ทีละ1 ออนก็ได้1 ออน เราทำกาแฟยังมีความสุขเราก็ทำไปยิ้มไปแต่เราไม่ได้บ้านะเราทำไปยิ้มไปอันนี้2 ออนใส่นมผสมมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็รอน้ำกาแฟ4 ออน เราได้น้ำกาแฟมาแล้ว4 ออนเราก็เทใส่แก้วได้เลย แล้วก็คนๆให้เข้ากัน สีสันเข้มข้นมาก แล้วก็เอาไปใส่น้ำแข็ง นี่ฟองนมที่เราทำแล้วก็เราแช่เย็นไว้แป๊บหนึ่งเขาก็จะเกิดการเซตตัวแบบนี้ เราก็จะมา ตักฟองนม top หน้ากันเลยนี่ ฟองนมที่เราได้มาจะเป็นแบบนี้นะฟองก็จะเนียนๆนุ่มๆแบบนี้เลย เราก็ตักใส่ข้างบนไปเลย ฟองนุ่มละมุนน่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟลูกค้าได้เลยปั๊บเรียบร้อย คาปูชิโน่เย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคค่ะต่อไปก็จะเป็นเมนูลาเต้เย็นเนาะลาเต้เย็นในสูตรแก้ว 22 ออนซ์เดี๋ยวเราก็ทำกาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะดึงน้ำกาแฟมา3 ออนซ์ เราไปทำกาแฟกันเลย กาแฟก็เท่าเดิมใช้2ช็อตเหมือนเดิม น้ำกาแฟ3 ออนซ์ ใส่กาแฟเรามาเรียบร้อยแล้วระหว่างที่เรารอเราก็มาเตรียมส่วนผสมของเราเลยก็เหมือนเดิมนมผสม2 ออนซ์เหมือนเดิมนะ นมผสม2 ออนซ์ อันนี้1 ออนซ์ใส่แล้วก็ม้วนแก้วขึ้นเลยเราไม่ต้องใช้ช้อนขูดเลยนี่เอาออนที่2นี่เราไม่ต้องใช้ช้อนขูดโอ้ยเสียเวลาเอียงไปเอียงมา ลาเต้นมสดนมสดเราจะใช้ที่3 ออนซ์เราก็ใช้แก้วนี้ตวงได้เลย3 ออนซ์ก็คือ90 ml นี่เราตวงมาเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลย เราได้น้ำกาแฟแล้ว3 ออนซ์ ใส่ได้เลย คนให้เข้ากันแล้วก็ไปใส่น้ำแข็งได้เลยปกติแค่นี้เสร็จแล้วลาเต้เย็น เป็นอันว่าเสร็จ ลาเต้เย็นก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูเหลือเมนูสุดท้ายก็จะเป็นมอคค่าเย็นมอคค่าเย็นก็คือบางคนบอกว่าอยากกินทั้งกาแฟแล้วก็ได้กินโกโก้ด้วยก็คือแนะนำเป็นเมนูมอคค่าเย็นมอคค่าเย็นเนี่ยเราจะใช้น้ำกาแฟ4 ออนซ์เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันเลยนะ มา กาแฟก็ใช้2ช็อตเท่าเดิม ไล่น้ำเหมือนเดิม นิดนึง ใส่ด้ามชงเข้าไป เอาแก้วมาลอง กดให้น้ำกาแฟไหลออกมา ให้ได้4 ออนซ์ ดูสีกาแฟสิน่ากินมากเลย สีกาแฟเห็นไหมคะได้น้ำกาแฟมาแล้ว4 ออนซ์เราได้แก้วมาแล้ว เราก็จะใส่นมผสม2 ออนซ์เท่าเดิมสูตรของ Oriental คือความหวาน 100% สำหรับแก้ว 22 ออนซ์ใส่นมผสม2 ออนซ์ เทมาเลย1 ออนซ์2 ออนซ์ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะใส่เป็นโกโก้ผสมสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็คือโกโก้2 ออนซ์ อันนี้เราชงใส่ตู้เย็นเก็บไว้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน1 ออนซ์ 2 ออนซ์ที่เหลือเราก็เทน้ำกาแฟใส่ไปได้เลย เทรวมไปด้วยกันทุกสิ่งอย่างอยู่ในแก้วนี้แล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปใส่น้ำแข็งแค่นี้เอง ก็คือเอานมสด top หน้าไปหน่อย top หน้าด้วยนมสดไป แล้วก็ปิดฝา เสร็จเรียบร้อยสำหรับมอคค่าเย็นในสูตรแก้ว 22 ออนซ์ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแก้ว 22 ออนซ์สูตรเย็นนะคะป้าเล็กก็มาแชร์สูตรดีๆให้ทุกคนได้ดูหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคน สามารถนำไปใช้กันได้เลยนะ ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee และเป็นกำลังใจให้ป้าเล็กด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปว่าคลิปหน้าเนี่ยป้าเล็กจะมาแชร์ความรู้ดีๆอะไรให้กับทุกคนได้นำไปใช้กันเนาะสำหรับวันนี้ป้าเล็กก็ขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ